หรือว่าสาวไทยจะตกชั้นจริงๆครับใน VNL 2025 หลังนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ให้ทีมชาติโดมินิกัน 0-3 เซตไม่สามารถเก็บคะแนนมาได้ ซึ่งคู่แข่งอย่างเกาหลีใต้เนี่ยเหลือ8การแข่งขัน 2 นัด ถ้าเกาหลีใต้ชนะทั้ง 2 นัด และเราไม่ชนะใครเลย เราก็จะเป็นทีมที่ตกชั้นในปีนี้นั่นเองครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากครับ ในปีที่ไม่มีตกชั้นเนี่ยทีมชาติไทยของเราไม่เคยมาอยู่ท้ายตารางขนาดนี้หรืออยู่ทีมสุดท้ายเลย แต่พอปีที่มีตกชั้นทีมชาติไทยกลับต้องมาลุ้นตกชั้นอยู่กับทีมสุดท้าย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นด้วยครับ และในปีที่สำคัญแบบนี้กลับมีนักกีฬาตัวหลักที่บาดเจ็บถึง 3 คนถือว่าเป็นเรื่องที่แย่มากๆสำหรับทีมชาติไทยในตอนนี้ครับน่าเสียดายมากๆที่มีคนบาดเจ็บในปีที่ลุ้นตกชั้นแบบนี้ ซึ่งถ้าสาวไทยของเรานะครับตกชั้นจาก VNL จริงๆก็ต้องใช้เวลา 2-3 ปีอย่างน้อยนะครับในการกลับมา เพราะก็มีอีกหลายทีมเลยครับที่ต่อคิวที่จะขึ้นมาเล่น VNL 2026-2027 รวมถึงทีมเหล่านั้นก็มีแต้มสะสมและรายการแข่งขันที่มากกว่าทีมชาติไทยด้วยครับ เราก็ต้องมาส่งกำลังใจเชียร์นักวอลเลย์บอลสาวไทยของเรากันทุกคนนะครับ เพราะว่าลูกกลมๆมีลมข้างในอะไรก็เกิดขึ้นได้ปาฏิหาริย์อาจจะเกิดกับทีมชาติไทยในนัดสุดท้ายของ VNL 2025 นี้ก็ได้ครับ